อยากผิวเปล่งประกายมีออร่าต้องนี่เลย Funny Rose เขาเปิดตัวสินค้าใหม่
น้ำตบ Miracle Body Essence
น้ำตบบำรุงผิวกายกลิ่นหอมมาก มีวิตามินซีเข้มข้น กลูตาไทโอน คอลลาเจน สารสกัดจากว่านหางจระเข้ โซเดียมไฮยาลูรอเนต ไกลเซอรีน อีกตัวเป็น Whitening Body Lotion มีพิเทล่า วิตามินอ e, ีตระกูล mixed berry และอัลฟาอาร์บูติน ทั้งสองตัวนี้ช่วยปกป้องผิวหมองคล้ำ
สีผิวไม่สม่ำเสมอ
ให้กระจ่างใสมีออร่า ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ตอนแรกเลยก็คือทาด้วยน้ำตบ Miracle Body Essence เพื่อเป็นการเปิดผิวค่ะ แล้วก็ตามด้วย Whitening Body Lotion ทุกคนอันนี้มายลองทาให้ดูก่อนนะคะหนึ่งข้าง ก็จะได้แบบนี้เลยดูสิ ข้างนี้ทาคือผ่องมาก เดี๋ยวเรามาทากันให้ครบทั้งสองข้างนะคะ เนื้อครีมเขาเข้มข้นมาก ไม่ต้องทาหนานะทุกคน เพราะว่าเขาเป็น tone up บางๆในตัวแล้ว หลังใช้จะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวขาวขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็ไม่ติดเสื้อผ้าด้วย
มายชอบมาก
ใช้อย่างต่อเนื่องผิวกระจ่างใสขึ้นแน่นอน
กรณี
ออกแดดแนะนำให้ทากันแดดเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่สารกันแดด อยากให้ทุกคนได้ลองนะ ตอนนี้เขาจัดโปร1แถม1ด้วย คุ้มมากทุกคน